หญิงสาวคนหนึ่งกลับชาติมาเกิดใหม่แบบงงๆ เดิมทีเธอคือทหารหน่วยรบพิเศษ แต่ครั้งนี้ดันกลายเป็นชายาของท่านอ๋องจอมโรคจิต ทั้งคู่จึงตกลงกันว่าจะหย่าพร้อมคิดใหม่ ตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองให้สวยสะบัดไปเลย แต่พอถึงเวลาเขากลับไม่ยอมหย่าซะงั้น เมื่อกลับไปยังจวนนางก็เริ่มรู้ความจริง ว่าตัวเองในชาตินี้เป็นที่เกลียดชัง โดนริบเงิน ไม่มีใครช่วยเหลือ แม้แต่คนรับใช้ก็อยู่กันอย่างลำบาก นางเลยจัดอาหารชุดใหญ่เลี้ยงขวัญกำลังใจ แล้วตั้งหลักเริ่มต้นชีวิตใหม่ในจวน ไม่นานก็ไปเจอกับสนมที่เกลียดนางสุดๆ พร้อมทั้งมีแผนบางอย่าง แต่แทนที่จะยอมถูกกดขี่นางกลับสั่งคนของตัวเองตกคนรับใช้ของสนมเต็มๆ จังหวะที่เหมือนจะโดนเอาคืน สนมเงื้อมือจะตบนางอยู่แล้ว แต่นางกลับยื่นหน้าให้พร้อมกระซิบว่านั่นไง มาแล้ว พอท่านอ๋องโผล่มาจริง ๆ สนมถึงกับอึ้ง และทั้งหมดนี้ก็อยู่ในสายตาของชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่แอบมองเงียบๆ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดพ้นจากสายตานางเช่นกัน แล้วชายคนนี้คือใครกันแน่ จนถึงจุดพีคนางเอกเล่นหนักแกล้งทำทีเหมือนถูกกระทำเตรียมกับบ่าวไพร่ทั้งจวนให้ช่วยกันปั้นเรื่องว่าต้นเหตุทั้งหมดมาจากท่านอ๋อง งานนี้ทั้งฮาทั้งเศร้า แต่เอาคืนได้สะใจสุดๆ เรื่องราวจะจบลงอย่างไรต้องไปตามดูกันได้ที่ Drama Box ชื่อเรื่องรักนี้เริ่มจากใบหย่า